น้องเยง ไหนดูสิ
อะไร
ว่าหมวกไม่ตรง
มองไม่ตรงเหรอ
อ่ะตรงหรือยัง
แล้วผมได้ยัง
เดี๋ยวนะ ตรงนี้ อืม เดี๋ยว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  อืมได้อยู่นะ สวยด้วย
น้องนิ้งน่ารักไหม
น่ารัก
เอ๊
อืม
มีย้อยลงมาเหรอ ต้องมีย้อยเหรอนะพี่ แต่ดีดีไหม
นี่
นี่กระเป๋าน้องหญิงอ่ะ
ที่เขาส่งมาให้เมื่อวานนี้ใช่ไหม
น่ารักไหม ใช่
เมื่อวานนี้ก็สวยนะเขาส่งมาให้
อันนี้ส่งมาให้ ชุดก็ส่งมาให้ น่ารักอ่ะ แล้วก็เป็นบาร์บี้อ่ะ น้องหญิงเป็นบาร์บี้ไหม
อลังการ อืม
ถามคุณพ่อใช่ว่าน้องหญิงเป็นบาร์บี้ไหม ฮ่า น้องหญิงเป็นบาร์บี้
ใช่
บาร์บี้น้องหญิง
ใช่
น้องหญิงเป็นบาร์บี้อ่ะ
สวย
ฮ่า
นะตุ๊กตา
เสือตุ๊กตาเหรอ
ตุ๊กตาเมืองไทย
ตุ๊กตาตุ๊กตา ฮ่า